นี่โทรมาให้ไป เรียกมาลองรถ แล้วแต่งตัว
อะไรเนี่ย
ต้องตีอะไรมาเนี่ย อีกหนึ่งงานที่เราต้องลุยกันต่อ พยายามเคลียร์งานทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยเพื่อที่ จะเอาเวลาไปลุยโปรเจกต์ รถจริงๆที่มีเหลืออยู่ในรายการ สวัสดี นะครับสำหรับตอนเช้า เดี๋ยวนี้เราจะพาไปชม รถลาต่างค้างๆกันอยู่ในสตูนะครับทั้งที่ยังทำใกล้เสร็จทั้งที่เสร็จแล้วทั้งที่เพิ่งเริ่มต้น ทุกอย่างทุกมหากาพย์ เดี๋ยวจะพาไปชมกันให้ครบเลยเดี๋ยวนัดใจโกะไว้ละ วันนี้จะขับรถพาไปชมกันแล้วก็ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยว ดูงานต่างๆ ที่อยู่ในสตูเราก่อนดีกว่าเคลียร์งานตรงนี้ให้จบก่อน นะครับ ทำงานลุย นะครับ อันแรกเลยนะครับไฮไลท์คงอยู่ที่อันนี้นะครับที่เราจะลงมือทำกันต่อ ก็คือ ส่วนของเจ้าตัว ซาเล้งเก่า ก็มีลูกพี่นะครับเป็นเพื่อนกัน นำเจ้าตัว Honda Dream นะครับอันนี้น่าจะเป็น Dream New นะครับหลังจาก Dream ยุบสภาเสร็จ เอามาให้เราในสภาพซากแล้วก็เราก็เอาไปต่อซาเล้งมา แล้วก็คิดว่าเฮ้ยไอหัวเงี้ยมันเหลือ น่าจะมาทำอะไร ที่มีประโยชน์ได้มากกว่านี้แล้วก็เป็นการบ้านของเขานะครับที่บอกเราบอกว่า พี่หมอครับอยากได้เป็น ร้านขายหมูปิ้งนะครับแล้วก็มีเตามาให้เราด้วยนะนี่คือเตาที่เขาใช้งานอยู่ ครับเราก็มีการทำโครงสร้างเพื่อรองรับไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำการ modify รถ นะครับ จัดการกับเครื่อง เสร็จไปเรียบร้อยแล้วสามารถขี่ใช้งานจริงได้